ตัวอ่อนเกรด A มีโอกาสที่จะฝังตัวได้สูงกว่าตัวอ่อนเกรด B และเกรด
อืมค่ะ
C
แล้วก็ยังมีผลการศึกษาพบว่ากลุ่มที่ได้รับการรักษาด้วยโฟลิกและอิโนซิทอลนะคะ ช่วยเพิ่มอัตราการตั้งครรภ์ถึง หกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้
เลยนะคะครูก้อยเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับกรดโฟลิกเพียงอย่างเดียวค่ะ
แค่นี้ยังไม่พอนะ มันมีงานวิจัยอีกตัวหนึ่งที่ครูก้อยสืบค้นมาให้ของไมโออิโนซิทอลนะคะ
ค่ะครูก้อย อืม
ที่พูดถึงผู้หญิงที่เป็น PCOS แล้วเข้าสู่กระบวนการการทำ ICSI หรือเด็กหลอดแก้วโดยตรงครูเกตดูเลยค่ะงานวิจัยนี้
ค่ะ โอเคค่ะงานวิจัยนี้ครูก้อยไปสืบค้นมานะคะ จากงานวิจัยที่ชื่อว่า
ค่ะ
Inositol นะคะ Effects on Oocyte Quality in Patients Undergoing I C S I นะคะ an Open Study อาจตีพิมพ์ในวารสารนะคะ European Review for Medical and Pharmacological Sciences นะคะเมื่อปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม ค่ะครูก้อย
เขาใช้ผู้หญิงที่เป็น
อืม
PCOS
ค่ะ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายครูเกตแล้วก็แบ่งเป็นสอง
อ่า ค่ะ
กลุ่มการทดลองเหมือนเดิมนะกลุ่มแรกนะคะได้รับอินโนซิทอลนะคะแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยได้รับแค่โฟลิกอย่างเดียวเหมือนกันเออนะ
ค่ะ เป็นไงบ้าง ค่ะ อ่าค่ะ เขาของกลุ่มเหมือนกัน
ทำการศึกษาแล้วพบว่าผู้หญิงที่เป็น PCOS นะคะแล้วก็ได้รับทั้งโฟลิกแล้วก็ทั้ง
ค่ะ อือหืออิโนซิทอล
อินโนซิทอลเนี่ยจะมีคุณภาพไข่สูงขึ้นถึง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะคะ
ซึ่งส่งผลให้จำนวนตัวอ่อนเนี่ยได้เป็นเกรด
โอ้
A
โอเค แล้วค่ะโอ
นะคะครูเกตแล้วก็เมื่อเทียบกับก้ลุ่มที่ได้รับแค่โฟลิกอย่างเดียว
คราวนี้เรื่องเกรดตัวอ่อนเป็นยังไงครูก้อยตัวอ่อนมีเกรดด้วยเหรอ
มีค่ะเกรด A เกรด B เกรด C นะเหมือนกับคลิปที่ครูก้อยเคยอธิบายเรื่องตัวอ่อนงั้นตัวอ่อนเกรด
อืม ค่ะ
A มีโอกาสที่จะฝังตัวได้สูงกว่าตัวอ่อนเกรด B และเกรด
อืมค่ะ
C ซึ่งตัวอ่อนเกรด
โอ
A ก็ต้องมาจากไข่เกรด
้
A อ่ะครูเกตอ่านะคะ
ใช่ ก็คือย้อนกลับไปว่ามันช่วยเพิ่มคุณภาพของเซลล์ไข่
คุณภาพไข่
ช่วยเพิ่มอัตราไข่สุกนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีผลการศึกษาพบว่ากลุ่มที่ได้รับการรักษาด้วยโฟลิกและอิโนซิทอลนะคะ ช่วยเพิ่มอัตราการตั้งครรภ์ถึง หกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้
เลยนะคะครูก้อยเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับกรดโฟลิกเพียงอย่างเดียวค่ะ
ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะการเพิ่มอัตราการตั้งครรภ์ได้ถึง
ใช่ค่ะ
หกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะสำหรับคนที่เป็น
อืม
PCOS อันนี้ค่ะคืองานวิจัยของ
ค่ะ
อินโนซิทอล นะคะที่มีผลต่อภาวะ
ค่ะ
PCOS นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มคุณภาพไข่ค่ะ
ค่ะ